อยู่ผม BOSSPC อีกเช่นเคยครับคำคำนี้ต้องได้ยินกันทุกวันครับ งานส่งเรียบร้อยวันนี้นะครับ ก็ทยอยทยอยออกมาจากห้องช่างครับ ก็หลั่งไหลสั่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เครื่อง สาม เครื่อง สามตายนะครับ ที่รอไปแพ็คแล้วก็รอลูกค้ามารับเองส่วนหนึ่งเนี่ย ผมต้องบอกงี้ก่อนว่าผมคัดมาแต่เครื่องสเปคราคาถูกนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ให้ลูกค้าได้ยนโฉมกันนะครับ อย่างเครื่องนี้ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ ราคาเฉพาะตัวเครื่องนะ ยังไม่รวมจอนะครับ เฉพาะเครื่องเนาะ ไม่รวมจอเนาะ อ่ะโอเค แล้วก็เป็น ไอ สาม ครับ เครื่องนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ ครับ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Brilliant ครับ เมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เป็น NVMe ครับ จาก Harrison นะครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิก Read Write สามพัน กว่าเมกนะครับผม แล้วก็การ์ดจอครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สาม จิก จาก Zotac นั่นเอง เป็นพัดลมใหญ่พัดลมเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวเคสนะครับ เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Beat มาพร้อมกับรีโมทเปลี่ยนไฟปิดไฟได้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ปิดไฟอย่างนี้อ่ะเปิดไฟอย่างนี้นะ ตามนี้ อาร์ จี บี Auto ตามนี้ Power Supply Sigma Tech หกร้อย วัตต์ จบตามนี้เลยในงบ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท ของใหม่ทุกอย่างประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง ประกัน สาม เดือน การ์ดจอเราไม่แถมเกลือแถมสนิมให้ลูกค้าอยู่แล้วสบายใจได้นะครับ จบตามนี้ครับ หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ นะ ต่อมาเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้ อ๋อ เครื่องนี้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็น ไอ ห้า นะครับ ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ เป็นตัว BioStar นะครับ เป็นความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ Read Write สามพัน เมกโดยประมาณนะครับผม แล้วก็ตัวเมมบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ้ย เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar นะครับ การ์ดจอครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ หกพันสี่ร้อย นะครับ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ หกพันสี่ร้อย เป็นตัว สี่ จิกนะครับ จาก เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ตัว power supply ครับ power supply Sigma Tech หกร้อย วัตต์ ตามนี้เลย เคสเป็นของ ไอ ที Sonar Demeter ครับ เปลี่ยนไฟได้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ตามนี้ แล้วก็ปิดไฟได้นะ กดค้าง กดค้างไว้ สี่ วิ ไฟก็จะปิด ตามนี้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เฉพาะเครื่องยังไม่รวมจอวงเล็บทุกอย่างในเครื่องเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีมันเลยราคานี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าก็กำชับมาอยากได้ของใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่อยากได้การ์ดจอมือสองแล้วมี มีอยู่แล้วตามใจเลยนะครับ หรือว่าอยากไปการ์ดจอมือสองเพื่อประหยัดงบก็จัดให้ได้นะครับผม อ่ะโอเค ต่อมาเครื่องนี้ครับ เอ้ย เครื่องนี้เป็นโปรแถมจอ เครื่องนี้เครื่องรวมจอจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องอย่างเดียว หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ณ วันนี้ครับ คุณจ่ายแค่ราคาเครื่อง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้จอด้วยนะครับ จอสามารถเลือกได้ สอง รุ่นเลยนะ เป็น เอ็ม เอส ไอ หรือเป็น Cooler Master ถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ สเปคจอก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว curve เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นจอ curve มีลำโพงใต้จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ นิ้วเท่ากัน Cooler Master หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะ แต่เป็นจอตรง ไม่มีลำโพงใต้จอ ตามนี้ แต่จอเป็นจอ Full เอช ดี เท่ากัน ต่างกันที่เฮิร์ตซ์ แล้วก็ความโค้งอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบ ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เลือกจอได้เลย จะเอา เอ็ม เอส ไอ หรือว่า Cooler Master อ่ะ สเปคเครื่องครับ เครื่องนี้เป็น Ryzen ห้า สี่หกห้าศูนย์ จี Pro นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ Turbo สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับการ์ดจอ Onboard Vega เจ็ด นะครับ แล้วก็แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู เป็น NVMe ครับ จาก Harrison ครับ เป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก จิก เมมบอร์ดเป็น เอ สามสองศูนย์ เอ็ม นะครับผม แล้วก็ตัว Power Supply ครับ Xigmatek หกร้อย วัตต์ เคสเลือกได้ประมาณ สามสิบ แบบ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นใช้ของ Skyline นะครับ ไอ ที Sona Skyline เปลี่ยนไฟได้ปิดไฟได้นะครับ อ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีไม่มีมือ สอง ผสมนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ จอก็ของใหม่ เครื่องก็ของใหม่ประกัน สาม ปี แรมตัวแรม แรมประกัน lifetime lifetime ก็คือตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เอ็ม ดอท ทู จาก Harrison สองร้อยห้าสิบหก จิก read write ประมาณ สามพัน กว่าเมก ประกัน ห้า ปี Power Supply ประกัน ห้า ปีนะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้จบเรียบร้อยสำหรับงานวันนี้ครับ ใครกำลังมองหาคอมก็ BOSSPC ยินดีให้บริการนะครับ การ์ดจอมีเข้ามาบ้างปะปลายนะครับ มือ สอง มือหนึ่งเนี่ยมีหมดเลยนะครับ อ่ะ โอเค ก็เลือกได้ครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ อ่ะ โอเค จบตามนี้ใครมามองหาคอมพิวเตอร์ก็ฝากไว้ด้วยครับ ที่ BOSSPC ครับ